สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ พิชมาขับรถเที่ยวที่สวนลำไยแถวๆใกล้บ้านค่ะ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง และบังเอิญนะคะ ว่าเจอลุงเลื่อนค่ะ ก็เป็นลุงของพิชเองนะคะ พอดีลุงเลื่อนเนี่ยเขามาขุดแมงมันกันนะคะ ที่สวนลำไยค่ะ ฤดูนี้นะคะ ก็คือฤดูของแมงมันนั่นเอง เอ๊ะใครรู้จักแมงมันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาขุดแมงมันกันยังไง ไปดูกันค่ะ ของกินคนเมืองเหมือนกันเนอะเจ้าไป มงใหญ่มากไป สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้
<laughs> บังเอิญแต๊ๆเลยนะเจ้าลุงเลื่อน
เออ ขุดแมงมัน
อันนี้คือขุดแมงมันกับเจ้านี่
ครับแต่ว่าแล้วคนเนี้ย
แมงมันตั้งแต่ว่าละ
อ๋อ
แต่ว่าแล้วเนี่ยไม่ได้อะ
แต่ว่า
พอดี
ปะแม่กำลังปะแม่มันเนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่า
กำลังเพิ่งเจอแม่
เขาต้องเจอแม่มันก่อน
ครับ
เจอลูก
อ๋อเจอ
เจอลูกเจอลูกนิ้วๆตัวน้อยๆน่ะ
จะมา
เจ้า
ประมาณเดือนพฤษภาเขาจะต้องไปมาหา
เจ้า
ลูกของของมันจะบิน จะบินขึ้นแล้วเขาก็ต้องมาหมายไว้
อ๋อ มาหมายไว้
มาหมายจุดไว้
เจ้า แล้วก็ปีนี้
ช่วงเดือน
ก็เดือนเดือน
เจ้า
ช่วงเดือนกุมภา
สี่อืม
อ๋อ
กุมภาเขาก็จะมาหาไข่มัน
ขุดเอา
เจ้า
มาหาคุดหาแม่มันเขาก็ต้อง
ไข่มัน
เสาะหาแม่มันจะอยู่ลึกอยู่ตื้นอีกอะ
ลูกได้ยินมาว่าแมงมันนี่เสาะหากินยากแม่งก็เจ้าลุงเลย
เสาะหากินยากครับ
เสาะหากินยากเนาะขอขออย่างอย่างกินเจ้าลุงเรือนแมงมันนี่
แกงจอมตัวเอา
เอา
แกง
เอาแกงก็ได้
แกง
แกงใส่ดอกหอม
อ๋อขอขอถาม
บางคนก็มักจอมเจียวใส่
ขอถามราคาด้วยก็เจ้าจะใดนะลุงเรือนถ้าขาย
ราคาตอนนี้ก็
นี่ปีนี้สองพัน
ฮะ
อยู่ประมาณสองพันนะครับ
สองพัน
สองพัน
ครับ
อืมเป้งตัวจูนเงียบนะสองพันลุงเขาขายวางแรกก็สองพัน
สองพันนี่หมายถึงกิโลก็เจ้า
กิโลสองพัน
กิโลละสองพัน
กิโลสองพัน
ขีดเนี่ยสองร้อยอ่ะ
ขีดจะอีสองร้อย
เนี่ยสองร้อยเนี่ย
แกงมาเลยได้อี
ครับ
<laughs> โอ้โห
ของคนเนี้ยลุงเขาพูดคนเนี้ย พูดเต่าดอนบอปุ่นอ่ะวะ
ถ้า
ขุดได้
อ๋อ
ได้
แต่ว่าวันค่ำละ
วันคำว่าสามคนกัน
วันนี้แหมครึ่งวัน
แต่ว่าวันค่ำนี้ได้กิโลกว่าเจ้า
อืม
เออมาได้
ก็ได้สักตัว
บ่ถึงกิโล
เออมาได้
มาได้
โอ้
มามาเจอ
ปะ
อ๋อเจ้า
มาเจออัน แม่มัน
ปลาแมวแล้วเถียน
ฟ้าละ
ถ้าเป็นน้องน้องจะขายสักห้าปันนะเจ้า
ปลาละ
เฮ้ยฟ้าแล้ว
<laughs> สักกิโลละห้าปันถ้ามานั่งคุดเอี่ยวโอ้โหหลุมใหญ่มาก
หลุม หลุมนี่เจอแม่ละ
หลุมนี่เจอแม่แล้วเฮ้ย
เจอเจออ๋อ
เจอแม่ละ
เจ้าเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่า
อืม
แมงมันนั้นเป็นยังไง
ใครจะมานอยู่วันนี้นะ
วันนี้ใครจะมานอยู่
เจอแม่
เนี่ยแล้วขึ้นมือหนูเนี่ย
อันนี้คือแม่ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยต้องสอหาตัวเนี่ย
น้อยเดียวเนาะ
เนี่ย
เนี่ยแม่มันตัวน้อยเจ้ารู้เลย
เนี่ยคนไทยว่าขนาดแม่ยังตัวแค่นี้แล้วลูกจะตัวแค่ไหน ลูกจะเล็กแค่ไหน ลูกมันไข่มันอ่ะ
อ๋อนี่คือไข่มัน
ไข่
เออแล้วมันบะเต้งมันเป็นแงบมันเนี่ย
กะเจ้า อ๋อแต่
บะเต้งถ้าเป็นไข่เต้งมันจะแกนยังไข่มันส้มนะ
เจ้าร้านนี้กินได้ก็เจ้าลุงเลย
ได้กะ
นี่ก็กินได้อยู่
แต่อันนี้กิโลมแป้ง
นี่กิโลได้ได้เจ้าถ้าอย่างอี
ร้อยปลายนะเออเม็ดร้อยปลายกิโลปันปลายนะเนี่ย
ร้อยปลาย กิโลกับปั้นปลายอยู่เนาะเจ้า
เต้งไม่ใหญ่
เออเต้งใหญ่
โอ้
นี่เต้งมันยังไม่ใหญ่ยังเล็กอยู่
โอ้เต้งอีกแควนอยู่บ่าจะใหญ่กว่านี่
อันนี้ก็คือมันแต่ว่ามันก็กินได้แล้วเนาะ
ยังเล็กอยู่
ครับ
ลุงเนาะ
กินได้
ได้หมดนี่ก็ได้หมดน้อยๆเนี่ย
กินทุกอย่าง
เจ้ากินได้
ลำหมดอ่ะ
ได้หมด
ทุกอย่างกิโลนี่หมายถึงว่าเราต้องไปล่างไปอย่าง
ล่าง
ล่าง
นี้กัน
ล่างแล้ว
เรียบร้อย
เจ้าอ๋อ
ครับ
แป้งหรือไข่มดส้มทำเนาะ
<laughs>
หมายไว้ในดินมันมันหัน
อ๋อจะ
หมาย
เขา
มี
ไว้
ฮะเขาหันหมายเขาเขาหมายไว้แล้วคนอื่นมาหันมันแม่นบินออกแล้วเขาหันว่าเปิ้นหมายแล้วเปิ้นเอาขวด
ก็
นี่ไว้แล้วเปิ้นก็หมายแล้วอย่างกะ
อ๋อ
ถ้ามาหมายพร้อมเดียวกันก็
อืม
ชวนกันมาคุดอย่างไร <laughs> ด้วยกันอีกอะ
<laughs> ถ้ามาคุด ทีนึงนี่ต้องมากี่คนนะเจ้า
ก็บางคนก็แล้วแต่เขาเขา
เนี่ย
เจ้า
จะมาสองคนก็ได้สามคนก็ได้นี่มันก็เดี๋ยวนี้มันก็บินออกละ
อ๋อ
ลูกมันก็มีปีกมีอย่างละบินไปละ
อย่างอีนี่เขามารอรับซื้อเลยก็ว่าเขาต้องไปขายเจ้าเอะ
บินออกไปละ
ถ้าเขาประกาศขายแล้วลงเฟซกำเดียวมันจะกล้าคนถาม
มันจะไปผสมพันธุ์กันแล้วมันจะลงดินเนี่ยกะ
เจ้า
ลงดินแล้วมันจะเอามาไข่ ไข่ในดิน
เขาห้องว่าแม่พญาเนาะเจ้า
ไข่ใน แม่พญามันจะมีแม่แดงๆนะเดี๋ยวจะเอาเปียมีในนี่มีมีไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อมันไปผสมพันธุ์มาแล้วมาขายอย่างนี้
นี่พยายามจะตัวใหญ่ไป
อืม
อย่างนะ
จะเป็นแม่แดงเหมือนกับอันแมงมัน
อย่างที่ มันแดงอย่างเขาที่เขาคั่วกินน่ะ
ที่เขาคั่วกินนะครับ
คนคนเมืองนี่ห้องแมงมันนี่เนาะ
ที่เปิ้นเก็บ แมงมัน
แมงมัน
ถ้าคนไทยอะค่ะ
เป็นห้องมดดิน
มดดิน
มุดดิน
ทางอีสานในห้องมดดิน
อ๋อ มดดิน
ทางเฮาในห้องแมงมัน
แมงมันนี่เนาะ กิโลหลักพัน
ปีนี้สองพัน
ปีนี้สองพันแล้วแล้วแต่
ลูกเขา
ปีแล้วพันแปด
ปี ปีละพันแปด
ปีที่แล้วนะ
โอ้ดูจากการขุดแล้ว อาจจะกิโลแปลงได้นะแมงมันไม่เปิ้นเอาอย่างอย่างกินเจ้าลงเรือน
ถ้าอีกก็แปลงจอมมากไอ้อะ
แปลงจอม
ถ้ามันเต้งถ้ามันเต้งนี่เปิดเอาเจียวแกงใช้นะ
รสชาติมันต่างจากไข่มดแดงนี่อย่างใดเจ้า
ดอกหอม
มันคนละกิน
คนละกลิ่น
กินแมงมันมันจะหอมหอมแมงมันเนี่ย
กินแมง มันนี่มันจะหอม
อ๋อหอมเหลืออีเนาะเจ้า
หอมหอมคนละอย่าง
มันเหลือ เจ้า
มันเหลือมันเป็นมันมันออกมันแล้วก็หอม
อ๋อ
อันไปแปลงว่ะ
เนาะแสดงว่าโปรตีนสูง
มันลำ
ก็หายากเหมือนกันนะ
ซอกหายากแล้วแล้วเขาแกงอย่างแกงมดส้มอีได้ก็เจ้าโรงเรียน
ก็อย่าง
แกง
ได้กะ
เดียวกัน
ใส่ผักเสี้ยว
อย่างเดียวกันนะ
เอออย่างเดียวกัน
อย่างนั้นได้
แกงต้น
แกง
อ๋อ
หอมใจใบดอกหอมน่ะยังมันส้มนั่นนะ
อย่างเดียวกัน
อ๋อแกงเดียวกันเจ้า
แกงเหมือนเดียวกันแต่มัน มันส้มมันเหมือนหอมยังแมงมันมันหอมไปกินมันคนละกิน
อ๋อ เจ้า เพราะว่าตัวตัวแม่มันก็เหมือนกันเนาะคล้ายๆกัน
เออเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยแม่พญามัน
เนี่ยนะ
อ๋อนี่คือแม่พญา
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
นี่ตัวแม่พญามันตัวแดงๆนี่นะ
นี่พยายามตั้งแต่นั้นอืม
อ๋อ
ที่วางไข่อ่ะ ตัวเนี้ย
ตัวเดียวนี่วางได้ไข่ได้เป็นลังเลยกับ
อืม
นะเป็นลัง
เจ้า
ลัง
โอ้นี่คือแม่พญามันเนี่ย
บางหลุมที่มัน บางหลุมนี่ที่
บางหลุมก็มีหลายแม่
ห้องใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีสามแม่สี่แม่
เจ้า
มันนั่นมันได้สามแม่สี่แม่มันเนาะ
อ๋อ ตัวแค่เนี้ยวางไข่เป็นลังเป็นรอย
เออ
แล้วเราก็ต้องเอาเอาไว้ที่เดิม
ระวัง แม่
เก็บไว้
คืน
มันครบเลย
อ๋อห้องห้องเอาแม่มันไปเนาะเจ้าห้องเอาแม่มันไปเนาะ
หมดไม่ได้ ฮะ บ้าบ้า
ตอนนี้นะคะลุงเลื่อนเขาก็กำลังถมหลุมของแมงมันนะคะเพื่อที่จะเอาไข่มันนะคะไปล้างแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไข่แมงมันนั้นเป็นยังไงเราขุดแล้วเราก็ต้องถมต่อ คือไข่แมงมันนะคะที่เราไปขุดมากันเมื่อกี้นี่ค่ะนี่นะคะลักษณะไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่ภาคไหนหรือว่าจังหวัดไหนนะคะมีไข่แมงมันแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะคะว่าเขาเอาไปทำเมนูอะไรอยากรู้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราให้ลุงเลื่อนกับ ลุงเขา ทำต่อเลยค่ะ